นวรัตน์บุรินทร์เจริญนะคะถวายปูหนึ่งหมื่นบาทให้แม่ครูหนึ่งพันนะคะ แล้วก็มีให้นัชชาให้เอกให้วันนะคะคนละห้าร้อยนาคน้อยห้าร้อยยิ้มแตงโมคนละห้าร้อยนะคะอันนี้เอาแตงโมกับยิ้มเด้อแบ่งกันคนละครึ่ง <laughs> คนละห้าร้อย อันนี้น้อยน้อย ค่ะอันนี้ก็มีของเอกของวันของนัชชานะคะ อันนี้ให้ปู่จ่ายให้ <laughs> ค่ะอันนี้ก็ เอฟ ซี ผ่านมาทางช่องแตงโมนะคะ ค่ะมี นางศรีสุดานะคะศรีสุดาพร้อมกับนางอำพรค่ะเพิ่นก็ให้ตีไปคู่สองร้อยให้แตงโมหนึ่งร้อยนะคะ ค่ะขอขอบคุณขอบคุณหลายๆด้วยค่ะเด้อสาธุค่ะ อันนี้ก็ นางอาทิตยานะคะหรือว่าเอมมี่นะคะสะสมสร้างเจดีย์นะคะ สองพัน บาทน้ำดื่ม หนึ่งพัน บาทพร้อมกับพวงมาลัย นะคะถวายปู่ชีพขาวปู่ตา คนละ องค์ละเก้าพวงว่าเป็นคนเนาะครับองค์ <laughs> ค่ะแล้วก็มีตีให้แม่ครู่สี่ร้อยนางน้อยสี่ร้อยนะคะ นางน้อยสี่ร้อยบาทนะคะ แล้วก็ยิ้มสามร้อยอ่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะยิ้ม ก็มีวันมีเอกแตงโมขาสั้นการยาวนะคะขาสั้น แล้วก็การยาวไปการยาว
ขอบคุณค่ะ
ค่ะแล้วก็มีน้องไอนะคะ
แตงโม
แล้วมีแตงโมคนละร้อย
เอกยิ้ม
แต่เอกวันแล้วก็นัชชาเนาะค่ะคนละร้อยเนาะค่ะเนาะ
คุณ
ร่วมบุญมา อันนี้นางอุไรนะคะ เอฟ ซี ผ่านมาทางช่องแตงโมนะคะนางอุไรจันจันยังยายจันค่ำบ่จันเข้าบ่คือจัน
จันไหนคะเฮีย
จะมันจานยัง
คือเข้า มีสระเอนำบ่
บ่หันว่าเข้าก็บ่แม่นน้อยโทสลาม
จัน
ว่า
จันคำค่ะ
ค่ำนะครับจันค่ำ
บ่
จันคำค่ะ
เอออันค่ำก็มีสระเอหนานำ
มันเขียนมัน
ร่วมตั้งเจดีย์นะคะห้าร้อยบาท
ให้ปู่แปลเลย
ให้แม่ครูหนึ่งร้อยนาคน้อยหนึ่งร้อยค่ะ แล้วก็แตงโมหนึ่งร้อยนะคะขอบคุณขอบคุณหลายๆด้วยค่ะเด้อคุณอุไรอาแตงโม
จันคำ มันลงเขียนใส่จันคำมันแหละ ขอบคุณค่ะ
เป็นรวมบุญมากนะคะ อันนี้ก็ของยิ้มนะคะข้างของยิ้มน้ำ อันนี้ก็ นางวันนิพาอุทัยวีนะคะ ถวายปูเจ็ดร้อยเจ็ดสิบนะคะแม่ครูหนึ่งร้อยยิ้มหนึ่งร้อยค่ะ
ขอบคุณครับ
ต้องยิ้มค่ะขอบคุณค่ะ อันนี้ก็ เอฟ ซี ผ่านมาทางยิ้มเพื่อกัน นางสลอมเนาะค่ะสลอมบกน้อยคือเก่านะคะแม่ครูสองร้อยยิ้มสองร้อยแตงผู้บ่เป็นแตงอันอันนางน้อย
ครับผม
<laughs> หนึ่งร้อย ยิ้มสองร้อยค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณขอบคุณหลายๆนะคะที่ร่วมบุญมา นี่ก็คือ คนมาเขียนชื่อข้างล่างนะคุณปัญญานันท์นะคะปัญญานันท์ชัยบุญมีนะคะ
ข้างล่างครับ
แล้วก็ถวายปู่ห้าร้อยบาทนะคะให้ยิ้มสองร้อยนะคะยิ้มสองร้อย
ขอบคุณครับ
นาคน้อยหนึ่งร้อย ค่ะแม่ครูหนึ่งแม่ครูสองร้อยนะคะสาธุขอบคุณขอบคุณหลายๆนะคะเด้อ อันนี้ก็ แม่มาลีเหล่าสมบัตินะคะถวายปู่หนึ่งพันบาทแม่ครูห้าร้อยยิ้มห้าร้อยนะคะ สาธุสาธุเด้อค่ะเด้อที่ร่วมบุญมา
ขอบคุณครับ
ค่ะขอให้เพิ่นได้บุญได้กุศลสุผู้สุคนนั่นล่ะค่ะที่ร่วมบุญมาสิเป็นน้อยเงินร้อยเงินหลายเนาะค่ะก็แล้วแต่ ใจใส่ศรัทธาของเฮาเนาะค่ะเฮาอยากเฮ็ดอยากสร้างอยากร่วมบุญนำมหาเจดีย์ปู่ว่าคนละเก้าสิบมีเงินร้อยหนึ่ง ให้ว่ามาสร้างเก้าสิบจงไว้สิบบาทนะคะปู่บอกเนาะค่ะคือมื้อนั้นก็ได้หลายผู้หลายคนได้ผู้ละเล็กละน้อยไปเนาะค่ะ
ครับผม
ค่ะจังใดก็ผู้บ่ทันใดก็แม่ครูขอเป็นกำลังใจให้เด้อค่ะเด้อ ค่ะรออีกจักหน่อยก็สิได้ทุกคนนั่นล่ะ <laughs> แต่ว่าสิได้น้อยได้หลายขนาดปู่ให้เป็นตัวเฮาก็ยังเอาบ่ได้นะคะจักสิว่าแนวใดผู้ละคนเพิ่นก็ว่าขอแม่ครูขอปู่ให้ได้เน้นๆให้แด่
อืม ครับผม
แม่ครูก็ขอล่ะค่ะเพราะแม่ก็ครูก็ขอทุก ให้ว่าทุกงวดเนาะยิ้มเนาะ
ครับผม
ไปร่ำถวายร่ำบวงสรวงแล้วก็ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์แม่ครูก็บอกว่าเบิ่งคลิปเนาะค่ะเบิ่งคลิปแล้วก็ติดตามเบิ่งว่าปู่เว้าตัวใดจังซี่นะคะคันหาลางเทื่อแม้แต่แม่ครูลงกลุ่มเพิ่นก็ยังตัดออกก็มี เนาะค่ะอันนี้ก็ถือว่าบ่แม่นเป็นนำปู่เด้ค่ะเป็นนำดวงเฮาแล้วก็เป็นนำคือเฮาบ่เอาตัวนั้นแม่นบ่
ครับ
คือเห็นอยู่แต่ว่าเอาบ่ได้คือปู่เพิ่นก็ให้อยู่เอาบ่ได้อันนี้เฮาก็ต้องยอมรับชะตากรรมของเฮา <laughs> แม้แต่แม่ครูเนาะก็ยังคือกันนั่นล่ะค่ะก็บ่ได้เต็มที่นะคะถือว่าได้ตกกันนะคะคันแม่นออกท้ายสองตัว สลากกินแบ่งรัฐบาลโอ้ยเป็นมัดนะคะเก้าศูนย์นะคะหลายๆเพราะแม่ครูก็หยิบจับมามีหนึ่งเก้าเก้าศูนย์
ครับผม
หนึ่งเจ็ดเจ็ดศูนย์คือแม่ครูบอกให้ฟังนะคะ ก็จังได๋ก็เอาเอางวดใหม่นะคะสร้างไปเรื่อยๆจนกว่าสิเสร็จนะคะมหาเจดีย์ใหญ่พร้อมกับวันที่เก้าท่านว่าอย่าลืมมาร่วมบุญร่วมงานนะคะผู้ลางคนเพิ่นก็ฝากเฮ็ดโรงทานไว้แล้วนะคะ
ครับผม
ร่วมบุญเพราะว่ามีการจกสลากจับสลากหางบัตรผู้ใด บูชาแฟลชไดรฟ์นะคะแฟลชไดรฟ์ที่แม่ครูเฮ็ดอยู่นี่ก็เอามาสร้างนั่นล่ะค่ะเพราะว่าด้วยความฮัก ฮักในเสียงเพลงเสียงรำเป็นภูมิปัญญาของเฮาแล้วก็แม่ครูสามารถเฮ็ดประโยชน์เนาะค่ะทำประโยชน์ให้คนมีความสุขได้จังซี่นะคะการก่อออกมาแล้วก็เฮ็ดเป็นแฟลชไดรฟ์ให้คนมีความสุขแล้วปัจจุปัจจัยที่ เอฟ ซี เพิ่น เพิ่นบูชาไปจั่งซี้แม่ครูก็เอาไปสร้างบุญ
จันทคำ
นะคะ เอาไปทำบุญร่วมกัน แล้วบัดนี้มีแม่ครูก็มีแนวสมสมนาคุณให้
คำพา
ครับผม
ค่ะ
คำพา
เพิ่นจองไว้หลายอยู่นะคะแม่ครูว่าเฮ็ดเอาเฟ
ไทยติ
อืม
ซแฟลชไดรฟ์จักห้าสิบแฟลชแฟลชจักห้า
จันทคำพา
ครับ
สิบอันแล้วก็มีรางวัลจักห้าสิบรางวัลจั่งซี้นะคะก็เฮ็ดเกินดอกอยู่ดอกค่ะเฮ็ดเกินราคาเพราะว่าแม่ครูก็ถือว่าส่ำแจกฟรีแต่ว่าก็เฮาเฮามีสิทธิ์ลุ้นรางวัลจั่งซี้นะคะเนาะถือว่า
ครับผม
อ่าถือว่ามาร่วมบุญนำกัน ถือว่าเอาบุญนำกันวันที่เก้านะคะ วันที่เก้าฉลองหอปู่ชีพระขาวเลขที่เก้าเก้าแปดถือว่าเป็นวันไหว้ครูก็ได้เนาะค่ะ
ครับผม
ค่ะจังมารวมกันผู้ใดมีผลหมากรากไม้พอได้เอาขึ้นหมดได้มื้อ
ครับ
บักพร้าวปู่ว่าจักหน่อยปู่เราบอกว่าเก้าร้อยเก้าสิบมึงดูยิ้ม
ยังเก้าร้อยเก้าสิบคือเก่า
บ่เราบอกงวดว่าหั่นล่ะ
เก้าเก้า
เราบอกงวดว่าเก้าเก้าศูนย์แล้ว
อืมเก้าร้อยเก้า
โอ
บักพร้าวหันหัน้มันบ่ครบกับสลาดได้เขียนเอาแล้วว่า
ครับ ครับ
โอ้ยผู้ใดสิหามาได้เก้าร้อยเก้าสิบหน่วยปู่มันหลายคือหยังสิบ่ได้รถสิบล้อหนึ่งสิได้ว่า
อืม
เราเลยว่าก็เฮ็ดเอาโกนเอามนต์เราบอกว่าให้เขียนเก้าร้อยเก้าสิบแม่ครูก็บ่เอะใจสามตัวตรงเนาะ
อืม
นี่แหละจังคิดพ้ออะบ่เป็นหยังเอาใหม่เนาะปู่
ครับผม
เอาให้ใหม่คือเก่าล่ะปู่เราบ่ใจดำกับลูกหลานดอก
<chuckles>
เราใจดำลองเบิ่งโลดบ่ได้ฟังลำบ่ได้เต้นกลองยาว
ปู่ปู่ตาใจดีครับ
เออสิขอค่ากลองยาวอยู่เนี่ย มื้อนี้
ครับ <chuckles>
ขอค่ากลองยาวซะวันที่เก้าเด้อปู่เด้อ
ลืมเอาเบิ่นกลองยาวชุดไอ้ที่เราออกมาแม่นบ่
เออ
นั่นล่ะชุดนั้นตีดี
อืม ติ
เพราะว่าชนะเลิศในอันนั้นเดะครับ อั่นอยู่ผมไปเบิ่งแข่งอยู่หนองมะซอ
บ่ โอ้
ครับที่มารำถวายหลังเรารับรำแล้วแม่นบ่
ค่ะ เออ
ครับ อยู่กรมหลวงประจักษ์
บ่โอ้อันอันอันอยู่กรมหลวงอันตอนไปรำถวายเออบ่ได้เอานั่นไว้ไว้เนาะ
ครับ ครับ ครับ
ค่ะเพราะว่าเพิ่นก็ชนะเพิ่นมาขอพรเนาะ
ครับ
ขอพรของดีเมืองอุดรนี่ล่ะพวกแม่ครูก็เลยกลั่นกรองเป็นเสียงเพลงนะคะขอฝากไว้นะคะของดีเมืองอุดรมีหลายเทศกาลนะคะ
ไม่ได้เปลี่ยนลายเซ็นอัน
จั่งใดก็งานทุ่งแม่นบ่คะงานทุ่งบวงสรวง
นางอุไร จานที่แม่ครูอ่าน
ค่ะรำบวงสรวงกรมหลวงจั่งซี้น่ะค่ะเพราะว่าเป็นเป็นบทเพลงที่ประจำจังหวัดจั่งซี้ก็ว่าได้แม่ครูเพิ่งแต่งเพิ่งแต่งออกมาบ่เกินสามมื้อนะคะได้เบิ่ง เอ็ม วี
ครับผม
ถ่ายสดถ่ายทอดสดให้เบิ่งนำบางหนึ่งหั้นเนาะยิ้มได้ถ่ายบ่บุ
ถ่ายอยู่ครับ
ใช่อยู่ค่ะ
ค่ะ พร้อมกับนี่ล่ะที่ถ่าย เอ็ม วี แล้วก็มีภาพต่างๆนะคะการทำบุญการ
ก็มีเซิ้งบั้งไฟพร้อม
ให้ว่านี่ค่ะ มีเสริมบั้งไฟนะคะ
ครับ
บั้งไฟยิ้มก็เฮ็ดง่ายง่ายเฮ็ดแต่มื้อวานนี้แล้วแล้ว
<chuckles> ครับ <chuckles>
<laughs> บ่ได้อัดมือว่ายิ้ม
ครับ
เขียนอยู่
แล้วก็มีเกี่ยวกับ
บั้งไฟสุ
อุไร
คำชะโนดพร้อม
จะ
แม่นของดีบ้านเชียงเนาะ
จันท คำ
ครับผม
คำพา
ของดีบ้านเชียงแล้วก็วัดคำชะ
เออบ่เปลี่ยนแล้ว
เปลี่ยนแล้วบ่
โนดนี่ล่ะ
ครับผม
คำขวัญของเมืองอุดรเนาะ
ครับผม
ค่ะรอติดตามเด้อค่ะเด้อค่ะ
เอ้ยจะบอกแล้วถอกว่าแค่อืมเออนี่มนต์มาบอกก่อนเออนี่มนต์ปู่ตาปู่ชีพขาวปู่พุ่มปู่บุญคุ้มมารับขันลูกร้านได้ร่วมบุญร่วมสะสมทางบุญวันนี้เป็นวันที่สิบแปดเรื่อง
ครับปู่
เป็นวันเสาร์แค่ด้วยเป็นวันหยุดเนาะ
ครับ
เออวันหยุดยังคือไปเรื่องหนังเรื่อง
ครับ
อยู่โรงเรียนบ่เรื่อง
ครับ
โอ้ยหยุดแต่หยุดแต่วันเสาร์วันคือผู้ขาว่าเข้าหยุดดอกอีพอแต่เขียนได้คือคือเก่า
ครับปู่
อืม ลูกหลานร่วมบุญมากเนาะ
ครับ
ร้ายผู้ร้ายคนร้ายคือเสียงเรียงนามถามว่าลูกหลานพ่อหมดเลยยังจะมือเคือไพ่ไหมวันนี้มือถึงมือคนมาเคือไพ่พอเรียก
สาธุสาธุปู่
อืม เคือไพ่หลายก็พอพ่อหาร้อยพอมือหลายก็น้ำ
ลูกหลานทางใดล่ะปู่
ว่างมือลูกกันกับวัดกูเลย
ต่างจังหวัด
เออว่าท่านเออคือเป็นผู้ชายเหรอเรื่อง
เป็นผู้ชายสาธุสาธุปู่
อืม เออผู้ชายไปอะไรเรื่อง
ไป
อืมมือรู้แล้วได้ใจเสมออืม เออมีใครบางคนอยากคือไพ่องค์ปู่ตา ได้คือว่าอีพอพอได้หลายแต่ว่าก็คือ กินคือข้างคือสบายน้ำคือเก่าว่าค่ะ มือก็แล้วกันงวดนี้นะ ถามว่างวดนี้ใช่หรือไม่ใช่อืมข่าวเบิ่งบ่เชื่อเรื่องพ่อคือ
ครับปู่
พ่อคือประกาศให้เบิ่งเด้อ
ครับ
แต่ว่าไม่คู่ว่าจะคือขายของห้างบอกมาหรือว่านะผู้ชายกับมือจะบอกเชื่อยืมก็บอกเชื่อเออเท่านั้นแหละว่าค่ะกับเผื่อบอกเออว่าค่ะ เออว่ามือไผมือเงินดอกลูกมือจะผู้มือคนละหาร้อยว่าค่ะอืมเนาะ มือก็แล้วกันนะยืมนะ
ครับปู่
ลูกหลานพ่อยังไม่เออชื่อเฉยๆเขายังไม่มาถึงเวลาเขาเขาขึ้นเงินก็เยี่ยม
ครับ ครับ ดีใจนำปู่ครับ
อืมเขาไปขึ้นเงินเขาจะคือเอามาถวายพ่อ
ครับ ดีใจนำปู่ครับ
เขาว่าเขาเห็นอีพ่อข่างเกือกือเห็นมาคู่เฮเกือกือใจน้อมร่ำก็คือจะข่างแม่นบ่ได้ เงินจากช่างการเชียงโชคกระต่างว่าก็คือจะเยี่ยม
ครับปู่
เออนี่แหละคน คนเฮ้าบางเครือบางคือ บ่จำเป็นจังจะคือโชคจังคือบุญได้เรื่อง
ครับ
บางคนบ่ได้โชคทางนี้แต่ได้โชคทางอื่น เออได้ขายคือขายข้างคือบนบานชั้นกาพ่อไว้กับมือ
ครับปู่
เออมันทำได้แค่คือกับให้อีพออืมตามเบ้ากันละพอว่าค่ะมือก็แล้วกันยืมเครื่องไพ่เครื่องไพ่อืม
สาธุสาธุครับปู่
บ่บ่ธรรมดานะยืมนะลูกหลานพ่อทั่วโลกนั่นละ
ครับ วาจาปู่ศักดิ์สิทธิ์ครับปู่
เออ บ่ชักคือมันบ่บอกดอกเก้าจุนอืม
แม่นครับปู่
อืมคุยจักน้อยเนาะงามมันเข้าอืม
เก้าเก้าศูนย์ก็ออกนอนปู่ล่ะปู่
เออก็เขารู้นั่นแหละค่ะว่าเอาขึ้นจังไดได้เนาะ
ครับ
เออนางมารีเราสมบัติถวายองค์ปู่ตาหนึ่งพันบาทให้แม่ครูด้วยให้แม่ครูให้ยืมผู้ละหาร้อยค่าเมื่อยว่าท่าน อ้าวขอให้นางมารีมือโชคมือราบมือโชคมือไม้หึงๆแล้วก็รวยตลอดไปนะลูกนะจะเริ่มจะเริ่มอืม บ่เป็นอีหยังดอกเฮ็ดบุญมันจะเริ่มไปงานรู้แล้วแต่ว่าคือเฮ็ดบาป ขั้นเฮ็ดบาปมันคือกรรมไปงานเรื่อง
ครับปู่
อันนี้นางฉลองบกโน้ชาวไว้ขาชมทางบุญพร้อมกับเออนางปัญญานั่งรวมบุญมาเอาให้มือโขกมือดาบมือโขกมือหมาแล้วลูกเด้อ ชะชมทางบุญไปเรื่อยๆถึงเวลากับเบิกได้เอง มันก็รู้คือบุญบารมีกับของนั่นแหละคือเอาได้เพราะได้ก็ตาม ว่ามันว่าปืนนับคอได้เรื่อง
ครับปู่
พ่อกระบอกคือคือจะว่าให้เอาว่าได้เนาะ
ครับ
อันนี้เอฟคือผ่านมาทางช่องยืมเนาะร้ายผู้ร้ายคนร้ายคือเสียงเรียงนามร่วมบุญมาขอให้ลูกร้านที่มีรายชื่ออยู่ตรงนี้
ครับปู่
ให้มือโขกมือดาบมือโขกมือไม้อายุวันนี้ถูกขาแพร่หึงๆแล้วก็รวย ตลอดไปนะลูกนะจะเริ่มจะเริ่มทำมากค่ะขึ้นแล้วลูกเด้ออืม เงื่อนข้ามือพ่อกะบ่ใช่แบบเรื่องพ่อคือเก็บไว้
ครับปู่
อืมพ่อคือใครจะตอบมันจำเป็น
ครับ
เออจำเป็นคือเอามาสั่ง พ่อกันยังบอกขั้นได้เก้าชุนพากันมาช่วยกันสั่งคืออยู่พ่อกันยังว่ากูนั่นหรือ
ครับปู่
แต่เงินบ่ฉันเยี่ยม
ได้ยินครับ
เออได้แล้วก็ไม่เคยฉันตัว
ครับ
มาเฮ็ดบุญมาเฮ็ดกุศลมาต่อยอดจะของมันจะสิได้ต่อได้บ่มันว่าได้ก็คือปั่นหมาได้ พ่อจะว่าหมาก็พอบ่เหมือนคำพังเคยเปรียบเปย จังจะฮักลูกฮักเราไว้อมหมาหน่อยนึงไหมบอกหมาหน่อยนึงไหม ดูดิเออหมาหน่อยนึงไหมไงดิฮักลูกฮักเจ้าก็ยังเออหมาไงดิแม่นบ่ครับ
ครับ ครับ
เออจะว่าพ่อว่าเหมือน เออกับนอนฮักกันละจังว่าหรอกแม่นบ่เหียน
จ้าปู่
อืม อันนี้นางวรรณิภาอุทัยวื้อว่าอุทัยว่านหรืออุทัยวื้อ เออร่วมกะทุ่มทางบุญมา ร่วมเป็นเรื่องเก่าร้อยเจ็ดสิบว่าสันเยี่ยม
ครับปู่
อ่าขอให้มือโชคมือราบมือโชคมือไม้ถึงๆแล้วก็รวยนะลูกนะจะเริ่มจะเริ่มอืม ได้รู้ดอกโอดเอามันว่าท่านออกอีกดอกอืม นางอุไรจันทคำจันทคำผ้าอืมถวายองค์ปู่จ้า เออมือจิบมือจับน้ำเด้อพอเด้อว่ากันเอามือโขกมือจับมือโขกมือไหวหึ่งๆแล้วก็รวยๆเด้อลูกเด้ออืม ก็บอกหลายเรื่องลูกหลานมันหลายคน
ครับปู่
เอออันนี้กับพังมาทั้งแตงโม เออนางสีสุดาดูดาวงศาพร้อมกับนางอัมพล จันท่าชมอืมรวมพระชมทางบุญอามือโขกมือจับมือโขกมือไว้หึ่งๆแล้วก็รวยนะลูกนะจะเริญจะเริ่ม อันนี้เอฟคือผ่านมาทางช่องยืมโอ๊ยมันมันยืมแตงโมก็นี่
ครับ
มันจ่ายร้ายบ่ยืม อืมทำไมจะบุก มันเลยจ่ายร้ายบ่เรื่อง
ครับ
เออร้ายผู้ร้ายคนร้ายคือเสียงเรียงนามร่วมบุญมาอาผ่านมาทางของอีนักแก่โมกระดือด้วยบุญบารมีปู่ชีพระขาวพร้อมกับองค์ปู่ตาน้อมนำพาให้ลูกร้านได้ร่วมสร้างบุญเอาหายมือโขกมือดับมือโขกมือไม้สุขภาพแข็งแรงเงินไหลนองทองไหลมานะลูกใจเดินใจเดินอืมอันนี้ของนางวารุณีมูลค้าร่วมสะสมทางเกดือหนึ่งพันห้าร้อยบาทอืมเบิ้งค่าท่านลูกร้านโกงอืมอืมโคกมือกับมือใบละหายเลยก็ใบละพันอ้าว
ครบบ่ปู่
มือโขกมือราบมือโขกมือไม้สุขภาพแข็งแรงเด้อเออความคิดก็คือได้ความไข่ยาคือมือก็ให้มือเงินได้เงินแสนเงินหมื่นตื้อขึ้นมาแต่เท่าให้มือเขาระรังมาคือนางว่ารู้นี่นี่ถวายมาหนึ่งพันห้าร้อยบาทเกิดขาดใจให้กับมือมากล้นเงินนั่นให้รังมาโอ้ยฟังว่าติดจัดคนเลยเนี่ย
เฮ้ย ปู่คือแหล่ม่วนแท้ปู่
โอ้มาจะได้คือมึงจะบ่แข่งมาคู่คือแต่มาคู่ว่ามึงท่าหา เออคือนั่งแล้วว่ารัฐบุญจะเริ่มนี่ข้างมาหนึ่งหมื่นบาทเกิดขาดใจขอให้เจ้ามือเงินรางรังมา ได้คืออึดงาแข่งเงินข้ามมือให้เรียนมาข้างเมื่อเจ้าเป็นมือก็ให้เมื่อมือข้างเจ้าเป็นมือเป็นชิ้นก็ให้เมื่อมือเมื่อชิ้นข้างเจ้าบ่ถือเรียกหัวมือหัวหน้าให้เจ้าถือหลายๆเรื่องคือนั่งนวรัตนี่อยากถามอีพ่อว่าพ่อคือเบิกบุญได้แน่บ่น้องปู่ตาก็เลยคำนวณเบิ่งแล้วว่านั่งนวรัตบุรินทร์เริ่มงวดหน้าให้คือเอาหลายๆเด้อเอองวดนี้ได้น้อยๆงวดหน้าจะเอาไหมเอาตัวใดละอีพ่องวดนี้ได้เก้าศูนย์น้อยๆพอหมอดูช่วงว่าได้นอนลูกก็เริ่มว่าคือหลายอีพ่อเอ้ยงวดหน้าปู่ตาให้คือได้หลายเด้อนางนวัดบุรินทร์เจริญถามว่าจะได้โชคได้ลาภใหญ่ไหมงวดหน้าได้จะได้เท่าไหร่อีพ่องวดนี้ได้แค่เก้าสิบงวดหน้าพ่อให้เลยนางนวัดบุรินทร์เจริญพ่อให้ไปเลยฟันธงขาดครึ่งว้าอย่างคือฟันธงขาดครึ่งใช่ไหม
หืม ฟังธงฟ้าเครื่องดิปู่
อืมให้อีนางนวรัตเอาไปเลยเออผู้ใดว่าอีนางนวรัตเองพ่อให้ไปเลยให้อีนางนวรัตงวดถึงไม่พ่อฟันธงให้ได้ให้หกสิบบาท
หกสิบ
ให้หกสิบไปเลยนะลูกนะจำไว้เด้อแต่ขนาดละอืม นั่นละทางมาแล้วเริ่มเอ้ยอืมพอก็เลยพออยากว่าร่ำเอามันจำนวนมือนี่มือแต่คนเข่งเข่งมันผู้ใดเป็นหยังบัน โอ้ยเริ่ม
ปู
มวนบ่ยืมเลย
ม่วนอยู่ครับ
มวนคือรำคาญก็บอกให้ยืมเด้อ
ม่วนครับปูม่วน
ถ้ารำคาญพอกระจ่างพอร่มก็ได้ยืมเออ เออคือทั้งนี้บุญมาทั้งช่องเขียดบักเอ๋แค่เรียกด้วยเขียดบักเอ๋บ่มันเขียดอีโมเดี๋ยวพอเออ อืมง่างหยังดอก นั่งพันอีหยังดอกพันทพรบอก เออแก้วเราบ่มันเก่าเรานะลูกเนาะพร้อมกับนั่งบงกฎนางอำนวยขึ้นชัยร่วมบุญมาเอามือโขกมือราบมือโขกมือหมานก็ลูกเออผ่านมาทางเขียดบักเอ๋นะลูกเนาะ อ่าขอให้มือโขกมือราบมือโขกมือไม้หึงๆแล้วก็รวยนะลูกนะโอ้ยให้รอนั่งเรื่อยๆจะพากันป้อนกับป้อนมือมือดอกอืมพอดีก็ทำทารำคาญพอได้พอ
ท่านทุนขาดทุนหรือเปล่า บ่ได้รำคาญครับปู
อืมว่ารำคาญก็คือได้ใจเรื่องรักผู้ละคนเขาเบิ่งอยู่บ้านเขาจะว่าพวกผู้หนึ่ง อืมก็คือเครียดนี้ผู้รำคาญผู้ร่ำเขาค่ะ คือเมาเรื่องนี้กับว่าว่าไม่แต่ร่ำกับร่ำบางครั้งพอมีความสุขเนาะ ความร่ำมือบ่ได้คือจักบาทได้ละลูกเอ้ยพอคิดเอารวนรวน สมควรแล้วพอจังร่ำ
สาธุค่ะปู่
บ่ได้ไปซื้อก่อนร่ำไผเลยแต่เรื่อง
สาธุ
ครับปู
แล้วกับบ่มือยึดขาดคิดพอ พอว่าบ่ยึดขาดของพออาง เอออาง
เอีย
เอออามือคือยืมเออ
เอียมิวสิก
มือจะเอาก็เอาคือเมื่อบ่คือขัดปูตาเนาะ
ครับปู
วันขัดปูตาเอออาเรคคอร์ด มีเรคคอร์ดพร้อมเลย
<laughs>
จะมามวนเว้ยอืมเขาพาวางมาเรื่ม อันนั้นก็เรคคอร์ด อันนี้ก็อืม ว่าจังไดเรื่องเนาะมือเรคคอร์ดมือหยังเด้อ
หิมปูกับอัน
อืมมือหยังเด้อเออไม่เข้าไปร่วมเพื่อนหิ้มผู้
โอ้ยเรียนเรคคอร์ดครับ
กับไอ้
เออหิ้มหิ้มผู้เรคคอร์ด
ครับปู
พร้อมกันเฮ็ดดื้อสตูดิโอว่าค่ะวันนี้ปู่ตาก็คือว่า เอออ่าสตูดิโอคือกัน
<laughs>
พอกันเรียนแบบเขาได้เนาะอืมเอออ่าสตูดิโอ
ครับ บ่ปูตาไอ้เรคคอร์ดบ่ปู
อืม อืม
ปูตาเรคคอร์ด
ปู่ตาเรคคอร์ดอืมเขาก็ให้ปู่ตาเขาข้างล่างอืมเขาบอกคือปู่ตาเขาเอาภาษาอังกฤษมาเริ่ม
ครับปู
ภาษาฝรั่งก็คือคือเอ อาจะคืออย่างเริ่ม
ครับปู
เออาเรคคอร์ดอืม ภูมิใจจะเสนอคุณเรื่อง วันนี้จะเสนอเลขตัวไหนคุณเรื่อง วันนี้จะเสนอเลขตัวที่มันจะออกนี่แหละยืม
ครับ
ตัวไหนแหละที่พ่อตัวที่มันจะออกตัวที่มันสามบ่ายสามครึ่งน่ะนะยืม
ครับ
เออเขาบอกมาแล้วว่าบริษัทเออาร์ขอมา อืมบริษัทเออาร์ของปู่ตามือจะเอากับเอานั่นเลยบริษัท เออเขาก็เลยประทานโชคลาภให้สิบเก้านะยืม
สิบเก้า
เออได้สิบเก้ายืมอืมควันทุ่งหมดมือก็ยืมอืม
เบิดมันเบิดมือเลยบ่ปู่
หมดมือหมดเวรเลยยืมอืม
ครับ
อันนี้นางอาทิตยาพร้อมกับผู้ใหญ่แดงพร้อมกับครอบครัวบอกเออหรือว่านางเอมมี่เออถวายอีพอสองพันบาทนำดื่มพอพวงมาได้ขายพวงมาได้อยู่ตรงนี้หรือ เอออ้าวเครื่องปูจ่าเครื่องปูคือผักขาวว่าค่ะอ่าให้มือโขกมือดับมือโขกมือหวานเด้ออีนั่งเออมือเด้อได้ว่าข้อเสียหรือพอแต่ว่าได้ซื้อไปจับให้ชื่องานด้วยใส่เอามือโขกมือดับมือโขกมือไม้สุขภาพแข็งแรงเงินได้งองทองได้มานะอีนั่งเออมืองวดที่ยังว่างวดน่ะเอามาให้คือเก่าคือเก่านั่นน่ะอืมฮะ เราจะบุญไขมันมาเรื่องวะ
ครับปู่
ว่าวเรื่องนี้ออกรู้เลยเรื่อง
ออกครับ
ไม่ได้ว่าเรื่องว่าหัวเลย
ครับปู่ให้ยืม
ออกแค่เป็นเงินไปข้ามผมคือว่าเรื่อง
ปู่ให้ยืมมื้อคืนก็ก้อยดึกอยู่ล่ะปู่
อืมไม่รู้กับก้อยหรือบ่เรื่อง
ครับ
แต่จับบาทเรื่อง
ยิ้มบ่ได้จักบาทปู่
โอ้ ไม่ออกเลยเรื่อง
ออกเจ็ดออกแปดได้สิบแปดครับ
เรื่องมือกระยังแต่ว่าก็ว่าว่าถือครับเพราะมันถือเรื่องว่าถือ มันก็คือออกคลิปหนังมือ
สิบแปดครับ
ดูเอาว่าค่ะ
ครับ
ว่าถือคือใจได้ยังไง เนี่ยคนเป็นสุขไงวะหนูเนาะ ปากกับบานได้เว่าค่ะได้เว่าง่ายคือว่าชื่อเปิดมันก็บ่หุ่นเขียวคือเผลอ ลืมกระดาษเนาะ แต่เจ้าพ่อสอนด้วยนี่นะเออนายคณะพงศ์ กระอาดเนาะอืมค่ะคุ้มข้างบุญแล้วก็ดาวนึ่งแล้วก็สุภัสสรพร้อมครอบครัวกันเพ่ง แล้วก็นั่งขาวอย่างนี้ขาววิงือค่ะคุ้มข้างบุญอ่ามือโขกมือดาบมือโขกมือไม้หึงหึงแล้วก็รวยขอให้ถูกหวยทุกวันเนาะลูกเนาะ เออมือนี่จะไปหาคือหลายก็ไปไปหาเงินหลายลูก มันคือเปลืองเงินเรื่อง
ครับปู่
เออเอาก็คือมือนี่จะไปหาคือเรื่องคือเบอร์ร้ายมันเนี่ยหางานมือเขาเป็นวันหยุดเรื่อง
ครับ
เรียกเขาก็หยุดออกเนาะ
ครับปู่
โตว่าแห่งมากเขาก็ว่าแห่งมากเรื่อง
ครับ
เรียกเขาหยุดชุ่มไม่แห่งมากนี่คือมือตัวนี้เอาเขียนอยู่
ครับปู่
วันนี้วันเขาเขาจะให้ออกเก้าเกต
ครับ
วันนี้วันเขาเขาจะให้ออกเก้าศูนย์
เก้าศูนย์
วันนี้วันเขาเขาจะให้ออกเก้าหนึ่ง
ครับปู่
วันนี้วันเขาเขาจะให้ออกเท่านี้หรือใช่ถูกต้อง
สาธุสาธุปู่
เมื่อเขาเหนื่อยเรื่องลูก